คนที่ชอบกดคนอื่นพวกนี้มันมีปม มันกลัวคนอื่นได้ดีกว่ามัน กลัวที่จะ control คนอื่นไม่ได้ มันกลัวที่จะ control คู่ของมันไม่ได้ ฟังนะ ความรักที่ดีไม่ใช่การ control ว่าเธอจะต้องเป็นแบบนี้ ตามที่ฉันต้องการ แต่ความรักที่ดีคือการปล่อยให้ทั้งคู่เป็นอิสระ เคยได้ยินคำนี้ไหม เมื่อไหร่ที่คุณอยากรู้ว่าคนนี้ใช่ของคุณหรือเปล่า ใช่ของของคุณหรือเปล่า ใช่ความรักของคุณหรือเปล่า ให้คุณปล่อย มันไม่ได้เป็น meaning ที่ว่าให้คุณปล่อยเขาไปเจอคนอื่นไม่ใช่ แต่ให้คุณน่ะ ให้เขาให้เขาได้เป็นอิสระ ในการที่เขาได้คบคุณ ในการที่เขาได้รู้จักคุณ และไม่ต้องไปจัดไปตัดสินเขา คุณจะได้ คุณจะได้ คุณจะได้รู้ว่าเขาก็รักคุณเหมือนกัน